สำหรับคนที่ไม่มีเงินนะครับ คิดอะไรไม่ออก บอกโคกหนองนาเลย ผมอยากจะบอกท่านผู้ชมนะครับ โคกหนองนาไม่ได้เหมาะสำหรับคนรวยหรือคนจนหรอกครับ มันเหมาะสำหรับคนทุกคน ยิ่งคนจนและไม่มีเงินเนี่ย คุณต้องกลับไปทำโคกหนองนาเลย มันช่วยเหลือคุณได้มากเลยครับสำหรับคนไหนที่บอกไม่มีเงินวันนี้ครับ เพราะโคกหนองนาจะทำให้คุณทำนาน้อยลง การทำนาน้อยลงต้นทุนในการผลิตข้าวคุณก็จะน้อยลงไปด้วย ทุกวันนี้ผมดำนาเองผมก็ไม่ต้องเปลือง ส่วนคนที่ทำนาหวานทุกวันนี้ผมเห็นมาทำนา มาเหมือนผมมาทำโคกหนองนาผมเลยครับ ก็สารวนอยู่กับการซ่อมแซมข้าวถอนหญ้าอยู่เงี้ยครับหว่านปุ๋ยอยู่เงี้ย แต่โคกหนองนาผมไม่มีอะไรที่ต้องมานั่นเลยครับดำเสร็จปล่อยปลาขี้วัวลงเอาให้ปลากินปุ๋ยเป๋ยก็อยู่ในนี้เลยครับ มันทำให้เราประหยัดเงินในกระเป๋าอีกเยอะ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง MANA SRICHAN ช่องที่จะนำสาระดีๆเกี่ยวกับการเลี้ยงปลาช่องที่จะนำสาระดีๆเกี่ยวกับการเลี้ยงวัว ช่องที่จะนำสาระดีๆเกี่ยวกับการทำธุรกิจ และช่องที่จะนำสาระดีๆเกี่ยวกับการพัฒนาปรับปรุงตัวเอง มาบอกเล่าท่านผู้ชมผ่านทางช่อง YouTube ชื่อช่อง MANA SRICHAN นะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมนะครับ ที่ได้ให้ความกรุณาช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRICHAN มาโดยตลอดนะครับ ผมจะพยายามทำคลิปที่ดีที่มีคุณค่าส่งมอบออกไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่องนะครับ หลังจากที่ผมได้ถ่ายทอดโครงการโคกหนองนาที่ผมได้เริ่มต้นขึ้น ผมได้นำเสนอมุมมองต่างๆ ได้วิเคราะห์ โอกาสที่จะเกิดวิกฤตเศรษฐกิจขึ้นในประเทศไทย ผมได้แนะนำไปว่าพี่น้องประชาชนวันนี้ควรที่จะรีบกลับไปทำโคกหนองนาตัวเอง อย่างน้อยๆมันจะเป็นหลุมหลบภัยที่สร้างความมั่นคงให้กับพี่น้องประชาชน ให้กับตัวท่านเองและครอบครัวของท่าน หลังจากที่ผมได้ถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆออกไปนะครับ มีท่านผู้ชมได้เข้ามารับชมรับฟังและร่วมแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก มันมีความคิดเห็นบางคอมเมนต์ซึ่งผมอ่านแล้วผมก็อยากที่จะ มาขยายความมาเล่าท่านผู้ชมฟังว่า ผมคิดอย่างไร ผมมีมุมมองอย่างไรกับความคิดเห็นแบบนี้นะครับ มีท่านผู้ชมท่านหนึ่งนะครับ ได้บอกว่าคุณหมอเป็นแรงบันดาลใจให้เลย ทั้งๆที่คุณหมอมีโอกาสในการที่จะเลือกทำงานอะไรตั้งเยอะแยะในการที่จะสร้างรายได้สร้างอาชีพ แต่ทำไมวันนี้คุณหมอถึงตัดสินใจที่จะทำโคกหนองนา มันเป็นกำลังใจให้กับหลายๆท่าน พอผมอ่านแล้วผมรู้สึกนะครับว่าผมเป็นแรงบันดาลใจให้กับพี่น้องประชาชนขนาดนั้นเลยเหรอ ผมก็เลยอยากจะบอกท่านผู้ชมนะครับว่า การที่ผมตัดสินใจทำโคกหนองนาทั้งที่ผมก็จบมาสายหมอ แล้วผมที่จะเลือกที่จะเดินบนเส้นทางนี้ เพราะอะไรนะครับ วันนี้นะครับ ถามว่า มีคนก็มาชวนผมว่า ทำไมไม่กลับไปทำเครื่องมือแพทย์ทำไมไม่กลับไปตรวจคนไข้โรงพยาบาลนะครับ น้องสาวผมเนี่ยส่ง สถานที่รับสมัครงานเยอะแยะมาให้ผมนะครับเพราะน้องเป็นระดับผู้บริหารนะครับแต่ผมก็ได้แต่ส่งสติกเกอร์ขอบคุณไปทุกครั้งนะครับเพราะว่า คือผมได้ตัดสินใจแล้วว่า วันนี้ผมจะเลือกเดินในเส้นทางของการทำโคกหนองนา ในส่วนของการกลับไปตรวจคนไข้อะไรเนี่ยผมคิดว่าวันนี้ ผมพอแล้ว ผมสามารถให้ความรู้พี่น้องประชาชนและรุ่นน้องลูกศิษย์ลูกหาที่อยากมีความรู้ทางเทคนิคการแพทย์เนี่ยผมสามารถให้ได้นะครับ แต่การที่จะให้ผมไปเสียเวลาในการที่จะกลับเข้าไปตรวจคนไข้ หรือจะไปทำบริษัทเครื่องมือแพทย์ณวันนี้ผม ไม่มีเวลาขนาดนั้น ถามว่าคำว่าไม่มีเวลาคืออะไรด้วยตัวผมเองถ้าผมได้ตัดสินใจทำอะไรแล้วผมจะต้องให้เวลากับมันอย่างเต็มที่ สมองของผมความคิดของผม ผมจะทุ่มเทกับสิ่งนั้น แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามผมมีจ็อบ2จ็อบ3เนี่ยมันจะทำให้ผมไม่ได้ ให้ความสำคัญเต็มที่แล้วผมจะทำงานออกมาไม่ดีนี่คือนิสัยส่วนตัวผมนะครับ ผมก็เลยต้องขอปฏิเสธหลายๆคนที่ แนะนำผมหรือว่าอยากเชิญผมไปร่วมทำงาน อย่างเพื่อนผมนะครับผมเล่าให้ฟังเพื่อนผมโทรมาว่าตอนเนี้ย เราเบื่อมากเลยเบื่อที่ทำงานเบื่อระบบราชการ ก็ได้เงินบำนาญแล้วอยากจะลาออก คืออยากจะ early ไม่อยากทำงานต่อแล้ว นายคิดว่าเราควรจะทำอะไร ผมก็บอกว่า เฮ้ย มีเงินมีอะไรมีที่มีทางมาทำโคกหนองนากับเราสิ เพื่อนผมตอบผมกลับมาว่าไม่เอาหรอก เดี๋ยวจะไป โรงพยาบาลเอกชนหรือจะไป ทำคลินิกอะไรเงี้ยอย่างน้อยๆก็ได้เงินบำเหน็จบำนาญแล้วก็ ยังไปรับจ้างได้เงินนิดๆหน่อยๆนะครับเป็นค่าแรงจะกลับเข้าไปตรวจคนไข้อยู่แต่แทนที่จะไปตรวจในระบบราชการก็จะไปตรวจในระบบเอกชนอะไรเงี้ยครับ ผมก็บอกไม่เป็นไรก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคน แต่ถามว่าถ้าให้เราแนะนำเราก็บอกไม่อยากให้นาย ไปเดินในเส้นทางเดิมเพราะว่ามันเครียดไหมมันเหนื่อยไหมในการตรวจคนไข้ อายุก็ขนาดนี้แล้วเข้าเลข50แล้วกลับมาใช้ชีวิตที่มันมีความสุขดีกว่าไหม ดูอย่างหน้าตาเราสิดูอย่าง การใช้ชีวิตของเราถึงแม้วันนี้จะไม่ได้มีรายได้ที่มากอะไรแต่ถามว่าเครียดไหมก็ไม่ได้เครียดนะครับก็เล่าให้เพื่อนฟัง เสร็จแล้วการที่มาทำโคกหนองนา หลังจากที่ได้เริ่มทำ แล้วก็ถ่ายทอดเรื่องราวออกไปทางช่อง YouTube ก็ไม่ได้คิดว่าจะมีท่านผู้ชมสนใจขนาดนี้ มีท่านผู้ชมหลายๆคน ทั้งภายในประเทศไทยและต่างประเทศ คนไทยที่ไปทำงานอยู่ต่างประเทศ เขียนคอมเมนต์มานะครับ บอกว่าหลังจากที่เดินทางกลับประเทศไทย จะไปทำโคกหนองนาเหมือนที่คุณหมอมานะแนะนำมันกลับสร้างแรงบันดาลใจให้ผมอีกครับว่า สิ่งที่ผมทำเนี่ย มันมีประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนขนาดนั้นเลยเหรอ หรือจะเป็นเพื่อนบ้านของเราอย่างประเทศลาวที่เป็น FC ก็มีจำนวนมากนะครับ ที่ขอบคุณที่ผมได้ถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆออกไป วันนี้มันกลับทำให้ผมรู้สึกว่าสิ่งที่ผมทำมันกลับสร้างคุณค่าให้กับพี่น้องทั่วโลกไม่ใช่เฉพาะคนไทย วันนี้ผม อยากจะเล่า บางสิ่งบางอย่างท่านผู้ชมฟังว่า ผมเองมีความรู้ทางด้านการทำงานรับราชการ ทำงานตรวจคนไข้ ผมมีประสบการณ์ในการเป็นผู้บริหารบริษัทเครื่องมือแพทย์ หรือการทำธุรกิจ วันนี้ผมว่าน้อยคนนักที่จะเอาความรู้หรือวิธีการหารายได้ หรือวิธีการสร้างหลักประกันความมั่นคงให้กับตัวเอง มาถ่ายทอดท่านผู้ชมแบบนี้ เพราะคนโดยส่วนใหญ่ ก็ไม่กล้าที่จะเปิดเผยข้อมูลหรือเอาแท็กติกเอาวิธีการ กลยุทธ์ต่างๆ ที่จะมาสร้างรายได้ให้กับคนอื่นได้รับรู้รับทราบ เพราะคนส่วนใหญ่ก็ยังไม่กล้าที่จะเปิดเผยความลับตัวเองให้คนอื่นร่ำรวยได้ แต่สำหรับผมผมรู้ว่า ถ้าผมสามารถช่วยเหลือคนอื่นได้ ผมรู้สึกผมมีความดีใจ ผมรู้สึกว่าผม happy แล้ว ผมมีความสุขแล้วอะไรเงี้ยครับ เพราะผมรู้สึกว่าชีวิตผมพอเพียงแล้ว ถามว่าเราผ่านเรื่องราวทั้งร้ายทั้งดีมาหมดแล้ว ชีวิตคนเรา วันนี้เราใช้ชีวิตให้มันมีความสุขดีกว่า อายุผมก็เข้าเลข50แล้ว เพราะฉะนั้นผมมองว่า มันไม่ได้มีอะไรที่เราอยากได้ ชีวิตเราก็กินอยู่ตามปกติ ใช้ชีวิต ท่องเที่ยวบ้าง ใช้ชีวิตกับครอบครัว ผมว่าแบบนี้คือสิ่งที่น่าจะเกิดประโยชน์สำหรับเรา และการที่ผมได้เอาความรู้ผมมาถ่ายทอดสร้างรายได้ให้กับผู้คน ตรงนี้ต่างหากที่มันเกิดคุณค่ามากกว่า หลายๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างทำไมผมพูดไปแล้วท่านผู้ชมถึงได้เกิดแรงบันดาลใจถึงได้เกิดความคิดที่จะต่อยอดความคิดผมได้ เพราะที่ผ่านมาพวกเราไม่ค่อยที่จะมีคนที่มีมุมมองแบบนี้มาเล่าให้พวกเราฟัง ส่วนใหญ่เวลาพูดไปปุ๊บแล้วให้เราคิดต่อ ให้เราต้องไปตามหาคำตอบซึ่งมันยาก แต่หมอมานะจะพยายามสื่อให้เห็นเลยว่า คุณทำแบบนี้แล้วคุณจะได้ประโยชน์อะไร คุณทำโคกหนองนาไป คนได้ประโยชน์คือใครคือคุณ โคกหนองนาไม่ได้สร้างความยากจนหรือสร้างปัญหาให้กับคุณ แต่กลับมันทำให้คุณสบายในวันข้างหน้า พอผมพยายามที่จะถ่ายทอดอะไรออกไป มันก็เริ่มที่จะมีคนคิดตามนะครับ เริ่มที่จะเห็นว่าสิ่งที่ผมพูดมันเป็นไปได้ ผมก็เลยพยายามที่จะทำโคกหนองนาให้ท่านผู้ชมเห็น โคกหนองนามันสร้างความสบายใจให้กับผมอย่างไร ถึงแม้มันจะไม่สร้างรายได้ แต่มันกลับทำให้ผมรู้สึกอุ่นใจ เพราะอะไรครับ วันนี้ ผมมีเวลาที่จะมาเดินตรวจดูท้องไร่ท้องนา ผมมาตัดหญ้า ผมมาปลูกต้นไม้ ผมปลูกข้าว ผมเตรียมการเลี้ยงปลา มันเหมือนกับผมเดินตรวจโรงงานผมเลย พอวันหนึ่ง ผลผลิตมันเริ่มส่งผลออกมาให้เรา รายได้เดี๋ยวมันกลับเข้ามาครับ แต่สำหรับหลายๆคนมาบอกว่า โคกหนองนาเหมาะสำหรับคนที่มีเงินเยอะ โคกหนองนาทำแล้วเจ๊ง โคกหนองนา หมดไปหลายล้านใช้รถแมคโครไประเบิดอะไรเงี้ยครับ ผมอยากจะบอกท่านผู้ชมนะครับ โคกหนองนาไม่ได้เหมาะสำหรับคนรวยหรือคนจนหรอกครับ มันเหมาะสำหรับคนทุกคน ยิ่งคนจนและไม่มีเงินเนี่ย คุณต้องกลับไปทำโคกหนองนาเลย มันช่วยเหลือคุณได้มากเลยครับสำหรับคนไหนที่บอกไม่มีเงินวันนี้ครับ เพราะโคกหนองนาจะทำให้คุณทำนาน้อยลง การทำนาน้อยลงต้นทุนในการผลิตข้าวคุณก็จะน้อยลงไปด้วย ทุกวันนี้ผมดำนาเองผมก็ไม่ต้องเปลือง ส่วนคนที่ทำนาหวานทุกวันนี้ผมเห็นมาทำนา มาเหมือนผมมาทำโคกหนองนาผมเลยครับ ก็สารวนอยู่กับการซ่อมแซมข้าวถอนหญ้าอยู่เงี้ยครับหว่านปุ๋ยอยู่เงี้ย แต่โคกหนองนาผมไม่มีอะไรที่ต้องมานั่นเลยครับดำเสร็จปล่อยปลา ขี้วัวลงเอาให้ปลากินปุ๋ยเป๋ยก็อยู่ในนี้เลยครับ มันทำให้เราประหยัดเงินในกระเป๋าอีกเยอะ มันทำให้เราไม่ต้องไปใช้เวลาที่สูญเปล่า ในแต่ละวันนะครับ ถ้าเราไม่ได้ทำโคกหนองนาหรือท่านไม่มีอาชีพเนี่ย ท่านกลับไปบ้านท่านทำอะไร ส่วนใหญ่ก็ใช้เวลาหมดไปกับสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ แต่วันนี้พอเรามาอยู่โคกหนองนาเราจะมองเห็นเลยครับว่า พื้นที่ตรงไหนที่มันสามารถที่จะปลูกอะไรลงไปได้อีก เราก็ทยอยเอามาปลูกเอามาปลูก สำหรับคนที่ไม่มีเงินนะครับ คิดอะไรไม่ออก บอกโคกหนองนาเลย ไปทำเลยครับ ไม่ต้องเชื่อผมหรอกครับ แต่ให้เชื่อตัวคุณเอง คุณลองถือจอบไปนาคุณ ถ้าคุณสามารถปลูกต้นไม้ได้หนึ่งต้น ถือว่าคุณเก่งละ แต่ถ้าคุณยังไม่สามารถปลูกต้นไม้ได้สักต้น ถามกลับไปว่า ชีวิตนี้คุณมีอะไรทิ้งไว้ให้ลูกหลานได้กินบ้าง หลายคนนะครับ จนกระทั่งตายไปยังไม่มีอะไรให้ลูกหลานได้กินเลย แต่วันนี้ถ้าคุณรักลูกหลานกลับไปปลูกต้นไม้ผลไม้อะไรให้ลูกหลานได้กินนะครับ อย่างน้อยให้เขาภาคภูมิใจว่า ผลไม้เนี่ยมาจากพ่อแม่ปู่ย่าตายายได้ปลูกไว้ แล้วหลายคนก็บอกว่าทำโคกหนองนา เป็นหนี้เป็นสินหมดเป็นล้านๆ ใช้รถแมคโครเข้ามาระเบิดพื้นที่ โอ้ยเจ๊งไปหมดแล้ว อย่าได้มาทำใช่ไหม โคกหนองนาไม่เคยบอกให้คุณไปใช้รถแมคโครเข้ามาทำ โคกหนองนาเนี่ย คอนเซปต์ของมันก็คือโคก ปลูกผัก หนองก็คือไว้เลี้ยงปลานาก็คือทำนา ไม่มีตรงไหนที่บอกรถแบ็คโฮเลยครับ โคกหนองนาผมเนี่ย มันมีแค่บ่อลูกเดียวที่ผมขุดไว้เมื่อตอน 25 ปีที่แล้วตอนผมรับราชการใหม่ๆ หลังจากนั้นไม่เคยมีรถแบ็คโฮนี้เข้ามาอีกเลยสำหรับคนที่จ้างรถแบ็คโฮเข้าไประเบิดพื้นที่นะครับ ก็ทำให้มันไม่ต้องสิ้นเปลืองมาก อะไรที่มันไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปทำนะครับ และการทำโคกหนองนาเนี่ยไม่ต้องทำพื้นที่ใหญ่ อย่าคิดจะไปหวังจ้างคนงาน อย่าคิดจะไปหวังใช้แรงงานคนอื่น เพราะนั่นมันผิดคอนเซปต์และคุณจะไปไม่รอดเลย ถามว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณคิดจะทำโคกหนองนาโดยจ้างคนอื่นมาทำให้ คุณไม่ต้องทำดีกว่าครับ เพราะว่าโอกาสที่จะประสบความสำเร็จยากมาก ทำไมผมถึงกล้าพูดแบบนี้ เพราะวันนี้ต้องถามกลับไปว่าคนไทยคนไหนอยากไปรับจ้างเป็นเกษตรกรรมบ้าง มันไม่มีหรอกครับ มันน้อยมาก เพราะฉะนั้นโคกหนองนาต้องเกิดจากแรงของคุณ เพราะฉะนั้นโคกหนองนาจะพยายามทำให้เราบีบจำกัดพื้นที่ในการทำแล้วที่เห็นบอกพากันสร้างให้วิลิศมาหราให้มี บ่อโค้งแบบนั้นแบบนี้ เอาง่ายๆดีกว่าครับทำอะไรที่มัน simple simple ทำอะไรที่มันตอบโจทย์เราเดินคล่องขี่รถง่าย เอาแบบนี้ไม่ต้องเน้นความสวยงามครับ ใครอยากได้ค่อยไปตกแต่งเอา แต่สำหรับคนที่ทุนน้อยคนที่ยังเพิ่งเริ่มทำรีบปลูกพืชลงไปในดิน เพราะแต่ละวันที่ผ่านไปมันจะบ่งบอกถึงการเจริญเติบโต ยิ่งเราช้ามันก็เท่ากับการเสียโอกาสของการเจริญเติบโตของพืชเท่านั้นเองนะครับ วันนี้สาระดีๆจากช่อง MANA SRICHAN นะครับ หวังว่าท่านผู้ชมคงจะได้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยจากการเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ และผมก็ขอฝากท่านผู้ชมนะครับ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRICHAN ด้วยครับ วันนี้ผมขอสวัสดีครับ